พี่
เฮ้ย
เป็นเจ้า
เฮ้ย ไอ้แน่เลยเนี่ย
จะโดนทำร้ายมาเนี่ยแล้วมึงจะเอายังไงแน่เอายังไงแน่ไงแน่
เฮ้ย เอ้า โอ้นี่มึงรับน้องส่งทีเลยเหรอโอ้โหมือเหี่ยวหมด
แก้แล้วคงแก้แล้วอะ
ใครคงไม่ได้พักเลยเนี่ย
ตาเรื่องเจ้า
พักบ้างพักบ้างแต่เลยไม่ข้อหรอก
โอ้ เฮ้ยมึงสลบอยู่ ฮะ ยืนเก็บกดอดกัน อ่าน ไม่ออก
ว่า โอ้ ไอ้สั่นขวาน
อะไร
ตกใจหมด
แล้วกูจะไปรู้ไหมแล้วกูเรียนป.6 ตกป.7 สำเร็จอนุบาล
ซึ่งองค์กษัตริย์ธรรมทิต
คนละเรื่องธรรมาทิตย์น่ะมันเรื่องธาตุเทวี
ธรรมราช ธรรมราชธรรมราช
ธรรมราชาเปล่า
ธรรมราชา ธรรมราชา
ไม่อะหัวหน้าเล่นผิดมีปัญหาลองกูเล่นผิดเดินตายค่าตัวกูตะพึดเอาอ่านสิ
เอ้า เราสิงหราช ราชา
น่าสงสาร
เฮ้ย
นอนพังงาบพังงาบแล้ว
ตาสองคนนี้ แสดงว่าโดนที่พวกนั้นทำร้ายแน่เลยเนี่ย
จะโดนทำร้ายมาเนี่ย
เฮ้ย
ลืมว่า
ระวังระวัง
โดนทำร้ายมา
เออ
กูว่าตาย
ก็ตายเพราะมึงแน่ๆเพราะจอบมึงเนี่ย
กูลืมตัว
เออโหเลือดอาบเลย
ดูสภาพไม่น่าจะไหวผมว่าตายวะ
ทำไงเนี่ย โลก กูว่าไม่ตายป่ะ
กูว่าตาย
กูว่าไม่ตายป่ะ
ตายอ่ะ
เหรอเออว่ะกูว่าตาย
กูว่าไม่ตายแล้ว
เอ้า นี่มึงจะเอายังไงเนี่ย
แล้วมึงจะเอายังไงแน่เรา
เอ้า
มึงจะเอายังไงแน่
โอ้โหนี่มึงรับน้องส่งทีเลยเหรอ
เฮ้ยดูก่อนเช็คก่อนดิตายเปล่า
โอ้โหแข็งแรงแล้วมึงจอบก็แคลกเลยนะ นี่ตรวจสิ
ตรวจอะไรกูตรวจไม่เป็น
ชีพจรชีพจร
อ๋อ
ต้องจับชีพจร
ยังไงแล้วกูทำไม่เป็นแล้ว
ถ้าชีพจรเต้นเนี่ยแสดงว่ารอด เออไหนลองดูดิ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหมือเหี่ยวหมด
แก้แล้วคงแก้แล้วอะ
ใครคงไม่ได้พักเลยเนี่ย
ตาเรื่องเจ้า
เออ พักบ้างพักบ้าง
มึงดูทุ่งใต้ตาเนี่ยเริ่มย่อนแล้ว
นี่ นี่ เล็บเล็บดอกเด้อขึ้นหมด
เขาว่าไอ้พวกเล็บถลอกเนี่ย บ้ากาม นี่เรื่องจริงไอ้พวก
เออดูนี่โอ้โห
เล็บถลอกตาเรื่องทุ่งใต้ตาย้อยบ้ากามไอ้พวกเนี้ย
นี่จะไม่เหลือเล็บอยู่แล้วนี่โอ้โห
เฮ้ย
นี่เต้นอยู่ รอดรอด
ทำไมเล็บกูกับเล็บมันเหมือนกันเลยวะ
มึงเนี่ยมหากามมึงอะบ้าง
ยังรอดอยู่อ่ะ
หรือไปดูตาคนนั้นก่อน
กูต้องไปเช็คพี่คนนี้ก่อน
เออเจ้าชีพจรสิ
ไอ้ห่าเอ้ยเป็นอะไรปะพี่
เอ้ย ระวังหน่อย ระวังระวัง เฮ้ย
ว่ามันไม่ตายแล้ว มันอาจจะรออยู่อ้าวพายที่เพอแป๊บเดียวยืนถ่ายรูปอีกแล้ว มึงคุยกับซื่อในนักหน้าเนี่ย
มีในป่าไงเขาชอบส่องกล้องถ่ายรูป
เหรอ
เออพวกสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
ไม่ต้องมาต้องกูนะเดี๋ยวถ่ายกูไปจะคิดว่ากูเป็นละมั่งเขา
เอามึงจับก่อนที่ประจรน่ะ
เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนแล้วที่ประจรน่ะ
นี่ตรงเส้นตรงอะไรนะมึงดูเลย
กูก็ไม่เคยเป็น
เออตรงข้อพักข้ออะไรนั่นน่ะ
อีตอนพี่กระทินซ่อนหมากูก็ไม่เคยฟังแล้ว
มีไหมมีไหม
ไม่รู้แต่กูว่าไอ้นี่ไม่ใช่กางเกงในมา
ไปซ้อมเต้นมาไง
เลอ
เออคงลืมไส้อะ
เอ๊ะ เก๋าเมื่อกี้แล้วกูไม่ได้พี่
เอาเจอไหม
ไม่เจอเส้นนะสิ
อะไรจะรู้ได้ไงเนี่ยตายหรือไม่ตายเนี่ยตาคนนั้นน่ะ
เอาแล้วกูจะรู้ไหมแล้วกูยังห้าเส้นมันไม่เจอเลยเนี่ยทำไง
มือนี่เลยตีเลยตบตบอ่ะ
อ๋อตบห้าเส้น
เออเหมือนเวลาจะเจาะเลือดอ่ะ
มึงก็ไม่บอกตั้งแต่แรกแล้ว เฉยๆสิพี่ นอนนิ่งๆ
เอา เออ นี่จับสักทีสิเส้นน่ะ มีไหม
เฮ้ย ยังไม่ตาย
เหรอ
ไอ้เส้นยังเต้นดุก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 อยู่เลย
เอา รอดรอด
รอดอยู่ไอ้นี่รอดอยู่
รอดชัวร์
เฮ้ยไอ้ทองดูลักษณะการแต่งตัวกูว่าตาคนนี้มีกระตังวะ
เออก็ถ้าทางจะมีตังค์ให้พวกโจรมันไม่ไล่ปล้นไล่ฆ่าไล่ฟันหรอก
เอางี้ไหมมึงกับกู
ดูแต่งตัวที่นั่นเนี่ย
ทอดชุดทอดสร้อยทอดแหวนมันเอาไปค่ายเอาไหม
เฮ้ย ไม่เอาหรอก
ทำไม
เขาจะเอาให้ผู้หญิงหรือเปล่า
จะไปรู้ได้ยังไงเล่า
เออไม่เอาของเขาได้ไงแล้วอยู่ดีๆชวนกูเป็นขโมยซะไงนะฮะไอ้ทิ้ง
เอาไอ้ทองกูถามจริงนะมันจะตายแล่ไม่ตายแล่เนี่ยแล้วถ้าเกิดมึงกับกูไม่เอาคนอื่นมาเห็นเข้าก็ต้องเอา
ไม่เอาหรอก
มึงไม่อยากมีบ่อกุ้งเลย
มันไม่สบายใจไม่ใช่ของเรามันจะไปเอาของเขาได้ยังไงเล่า
เอา มึงอยากเป็นคนดีมึงเป็นไปกูเอาคนเดียวอย่ามาข้อแบ่งกูนะ
เออ แล้วแต่เลยไม่ขอหรอก
โอ้โห เฮ้ยมึงสลบอยู่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้มึงไปดึงอะไร ของเข้าเนี่ยมึงไปยุ่งจังเลยเนี่ย
ก็มันเหน็บไว้ที่ชายพกอะ
แล้วมันคืออะไรนะมึงดูที่นั่นกูไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันรูดออกได้ด้วยเดี๋ยวต้องดูก่อน
รูปร่างชอบกลนะ
ฮะ ยืนเก็บกดอดกัน อ่าน ไม่ออก
ว่า โธ่ ไอ้สันขวาน
อะไร
ตกใจหมด
แล้วกูจะไปรู้ไหมแล้วกูเรียนป.6 ตกป.7 สำเร็จอนุบาล ว่านไม่ออกหรอก
เฮ้ย นี่มันมีตัวหนังสือด้วยเนี่ย
มึงก็ปัญญาอ่อนเขาเขียนข้างนี้
เอ้า
เมื่อกี้กูเห็นอยู่กูพลิกกลับมาอยู่
ก็มันบางเนี่ยมันก็เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ทะลุทะลุ
เขาอ่านว่าอะไรแล้วเขาเขียนยังไงกูไม่รู้
เออและงานที่แล้วอ่านว่ายังไง
มึงเอางานนี้งานที่แล้วจำไม่ได้
ถึงองค์กษัตริย์ ธรรมทิต
คนละเรื่อง ธรรมาทิตย์น่ะมันเรื่องธาตุเทวี
ธรรมราช ธรรมราชธรรมราช
ธรรมราชาเปล่า
ธรรมราชา เอ้า
ทำไม
แล้วมึงอ่านไม่ออกมึงรู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะหัวหน้าเล่นผิดมีปัญหา ลองกูเล่นผิดเดี๋ยวตัดค่าตัวกูตะพึด
เอ้า เอามึงอ่านเลยมึงรู้อ่ะ
เออมึงอ่านไปก่อนนะเชื่อกูเถอะ
มึงนี่เม็ดเยอะนะเนี่ย
เอาอ่านสิ
ถึงองค์กษัตริย์ธรรมราชา เราสิงหราช ราชา ขอฝากองค์ราชบุตรภานุวัฒน์และมหาเล็กรัชดา
เออ
มาเข้าพิธีอภิเษกสมรส กับ องค์หญิงอารยา
เออ
ขอยืนยันว่า บุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง จากเราสิงหราช
เฮ้ย ไอ้ทอง แสดงว่าพี่คนนี้เป็นเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย นี่มึงพูดภาพเนี่ยจะกระโตกกระเดกอะไรนักหน้าเนี่ยทิ้ง
ไม่มันลื่นมันตกใจ
มึงตกใจอะไรเนี่ยกูไม่เห็นจะเข้าใจเลยเนี่ยอ่าน
มึงไม่เข้าใจได้ยังไงแล้วเขาบอกว่านี้เขาฝากลูกเข้าให้มาแต่งงานกับอะไรอารยาพานุวัฒน์กับรัชดาเนี่ย ก็เนี่ยพานุวัฒน์แน่นอนเลยแต่งตัวอย่างนี้กูไอ้นั่นน่ะมหาดเล็กรัชดา
อ๋อตาคนนี้เป็นเจ้าเหรอ
เจ้า
เอ้า ก็ดีเลยดิ
ดียังไงลุง
เอ้าไอ้ทิ้งเจ้าโดนทำร้ายใช่ไหม
เออ ถูก
เออเราก็ช่วยเขาแล้วพอเขาฟื้นขึ้นมานะเขารู้ว่าเราช่วยเราสร้างความดีความชอบเนี่ยเขาจะประทานเงินทองให้เราเยอะแยะเลยนะ
ไอ้ทอง
เฮ้ย
ไอ้คุณทองไอ้โลกสวยมึงคิดอย่างนั้นเลย
จะรวยกันแล้วเว้ย เอา
แต่ความเป็นจริงนะมันไม่ใช่กูถามจริงๆนะตอนมันโดนฟันมันก็ไม่รู้ว่าใครทำร้ายมันมาแล้วมึงกับกูมาช่วยมันถ้ามันตื่นมามันคิดว่ากูกับมึงเป็นคนทำร้ายมันแล้วมันจะตั้งให้พวกประหารเราอีก แต่ถ้าคิดกลับกันในทองเพื่อนมึงอยากมีบ่อกุ้งกูอยากเลี้ยงเป็ดเอางี้ไหมมึงกับกูร่วมมือกันปลอมตัวเข้าไปในเมืองหลวงมึงก็เป็นไอ้ราชบุตรอะไรอะพานุวัฒน์
อืม อืม
เดี๋ยวกูเป็นไอ้รัชดามึงก็เข้าไปแต่งงานพอมึงแต่งงานเสร็จปุ๊บมึงก็โกยเงินโกยทองกลับมาบ้านเรามึงไปซื้อบ่อกุ้งกูซื้อเป็ดเลี้ยงไอ้เพื่อน
ไม่เอาหรอก
ทำไม
แล้วถ้าเกิดเข้าฟื้นขึ้นมาแล้วเขาตามเราไปอ่ะ
อุ้ยมันไม่ฟื้น
เขาก็รู้ว่าเราเป็นตัวปลอมแล้วก็โดนนี่ติดคุกติดตารางพอดี
มันเลือดอาบขนาด มันจะตายแน่ไม่ตายแน่แล้วมันไม่ฟื้นแล้วเอาเฮ้ยเชื่อกู
ไม่เอาหรอก
ปลอมตัว
กูไม่กล้าหรอกไม่เอาอ่ะ
มึงไม่อยากมีบ่อกุ้งเหรอ
กูก็ยากมีบ่อกุ้งนะเดี๋ยวก็ค่อยเก็บตังค์ไปก็ได้
ลองหลับตาที่จินตนาการเล่นๆสมมติว่ามึงได้เงินได้ทองมามึงไปซื้อบ่อกุ้งแล้วลองหลับตา
มึงต้อง
มึงเชื่อกูเถอะ โอ้โห ไอ้คุณทอง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงมีบ่อกุ้งเป็นพันๆบ่อเลยแล้ววะนะ
เออวะ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหบ่อกุ้งนี่ สุดลูกหูลูกตาเลยไอ้ที
เต็มเลยเต็มร้านเลย
เออว่าเออ
ว่าไงครับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบมาขอซื้อกุ้ง1,000 โล
โอ้โห นี่แกกินกุ้งเก่ง
เอ้ยแกกินกุ้งเก่ง
เออแกสั่งไม่หยุดเลย
แกกินกุ้งแต่หุ่นแกเหมือนหมูเด้งเนาะ
ไปแซวเข้า
เฮ้ยกุ้ง1,000 โล
ได้เลยได้เลยลงบินไว้ลงบินไว้
นุ่นนุ่นนุ่นดอมเด็กวัดเสียงว่านมาขอมาวิก2,000 โล
โอ้โห ดอมนี้ใจดีทุกคน
ใจดีเอาไปเลยจ้า2,000 โล
สวยๆทั้งนั้นน่ะ
หลับตาเป็นไงมึงเห็นอะไรมั่งเพื่อนมึงเห็นอะไรมั่ง
ได้เลยส่งมาดู เฮ้ยเห็น
เห็นอะไรวะ
โอ้กุ้งเต็มเลยพ่อกุ้งเนี่ย
เฮ้ยกุ้งเต็มเลย
เออว่าเออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
ไอ้ทิ้ง
ฮะ
โอ้โหเป็ดมึงเต็มบ่อกุ้งหมดเลยเนี่ยนี่มึงเอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูไปเลย
ไผ่จะฆ่ากูในจินตนาการไง
เฮ้ย
แค่คิดแค่คิด
โอ้โห
เห็นบ้าง
นี่ ไอ้ทิ้ง
เออ
มึงนี่จะเอาเป็ดไปไว้ในบ่อกุ้งมึงจริงๆใช่ไหม
เปล่า เดี๋ยวกูมีตังค์แล้วกูก็ไปหาที่เลี้ยงของกูเอง
แน่นะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่ากูหลับตาเมื่อกี้นี้นะกูจะมีบ่อกุ้งเยอะแยะเลยอะ
เอาปะ มึงมีความสุขกันสิ
มีความสุขว่ะ
ร่วมมือกับกู
เป็นพานุวัฒน์เหรอ
ไป เออมึงเป็นพนุวัฒน์เดี๋ยวกูเป็นรัชดาเอง
เอา
ถอดชุด
แต่งเข้าไป